สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเพิ่มผู้ติดตามใน IG กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google ก่อนเลยนะคะ พิมพ์คำว่า kmm-th นะคะ กดกันไปได้เลยค่ะ ก็จะอยู่ด้านบนสุดนี้เลยนะคะ กดกันไปได้เลยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มคนดูไลฟ์สดนะคะ เพิ่มคอมเมนต์นะคะ และอื่นๆอีกหลากหลายบริการเลยค่ะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงค่ะ และมีแอดมินคอยบริการ 24 ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ มีบริการอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube IG นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานนะคะ สามารถสมัครเข้าใช้งานตรงนี้ก่อนได้นะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลค่ะ รหัสผ่านค่ะ ยืนยันรหัสผ่านนะคะ อย่าลืมติ๊กตรงนี้ 2 ติ๊กนะคะ กดสมัครกันตรงนี้ได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยใช้งานแล้วนะคะ เคยเข้าใช้งานแล้วนะคะ ก็สามารถกดล็อกอินเข้าใช้งานตรงนี้ก่อนได้เลยค่ะ ก็เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ตัวนี้แล้วนะคะ ไปที่คำสั่งซื้อใหม่กันค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะมีอยู่หลายหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG YouTube TikTok Twitter Telegram นะคะ ช่วงนี้ก็มีช่วงทดลองใช้งานฟรีนะคะ ก็ลองเข้ามาทดลองใช้งานกันดูนะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็น IG นะคะ หมวดหมู่ตรงนี้ก็จะเลือกเป็นเพิ่มผู้ติดตามนะคะ รับประกัน 30 วันตรงนี้นะคะ บริการนะคะ ก็มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกเลยค่ะ ขอเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะคะ คำอธิบายตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของเพื่อนๆนะคะ รายละเอียดออเดอร์นะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ ก็จะคัดลอกมาจากโพสต์ที่ต้องการใช้บริการเลยนะคะ คัดลอกมาเลยค่ะ ต้องเปิดสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะ งั้นยอดก็ไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ปริมาณตรงนี้นะคะ ขั้นต่ำ100นะคะ ใส่ 100 เลยค่ะ ในราคา 3 บาทเองนะคะ ตรงนี้กดสั่งตรงนี้ได้เลยนะคะ ระบบก็เด้งมาที่ได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันค่ะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็มีอยู่หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคารนะคะ โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคาร TrueMoney Wallet อั่งเปา Wallet คริปโตนะคะ Perfect Money ค่ะ เติมเงินกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ประวัติการสั่งซื้อนะคะ คือออเดอร์ของเพื่อนๆที่ได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ ด้านบนสุดจะเป็นออเดอร์ล่าสุดนะคะ ตรงนี้จะเป็นเลขออเดอร์นะคะ หากเพื่อนท่านใดมีปัญหาก็สามารถนำเลขออเดอร์ตรงนี้นะคะ ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้ก็รอดำเนินการกันอยู่นะคะ ก็รอกันสักครู่หนึ่งนะคะ บริการนะคะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์ม หลากหลายบริการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok IG Twitter นะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือและสร้างคำสั่งซื้อได้ตรงรูปดวงตาตรงนี้เลยนะคะ ก็กดกันเข้าไปได้เลยค่ะ สร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เลยนะคะ แนะนำเพื่อนนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการนะคะ ก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ไปให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 5% เลยค่ะ ตัวช่วยเหลือนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันเลยนะคะ สามารถนำเลขออเดอร์มาวางตรงนี้ได้เลยค่ะ มีคำร้องขอของคุณนะคะ ก็เลือกกันได้เช่นกันนะคะ ส่งตัวได้ตรงนี้เลยนะคะ ก็ขอกลับไปดูที่หน้า TikTok โทษนะคะ หน้า IG นะคะ ว่ายอดผู้ติดตามขึ้นหรือยังนะคะ ก็รีดูสักครั้งนะคะ ตอนนี้ยอด Follow ยอดผู้ติดตามขึ้นแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็เข้าไปดูเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ